ชวนลงใต้ไปอีกจุดแหล่งท่องเที่ยวที่อ่าวนางจังหวัดกระบี่ค่ะที่พักบริเวณนี้เขาให้ความสำคัญกับการคัดแยกขยะเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์นะคะรวมถึงลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจนกลายเป็นอีกจุดขายการท่องเที่ยวค่ะ ทุกวันนี้พนักงานรีสอร์ทบริเวณตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่แห่งนี้ค่ะต้องคัดแยกขยะซึ่งมาจากห้องพักที่มีอยู่ประมาณ150ห้องและขยะจากโรงอาหารโดยเฉพาะขยะรีไซเคิลที่สามารถนำไปขายส่วนขยะเปียกจากเศษอาหารอย่างเช่นเปลือกผลไม้พืชผักนำไปผลิตเป็นปุ๋ยอินทรีย์เอาไปใช้ในสวนปาล์มน้ำมัน ส่วนที่เหลือก็จะไปแจกจ่ายให้กับหน่วยงานราชการอย่างเช่นโรงเรียนกับโรงพยาบาลศูนย์ส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดปัญหาวิกฤตขยะที่ไม่มีที่ทิ้งและหลายจังหวัดทั่วประเทศกำลังประสบปัญหาอยู่ณขณะนี้
การคัดแยกขยะของโรงแรมเรานะคะ เราจะคัดแยกขยะจากต้นทางนะคะ เหมือนของครัวนะคะ เราก็จะคัดแยกออกมาเป็นขยะอินทรีย์ ขยะที่ใช้สำหรับทำน้ำหมักชีวภาพนะคะ ขยะอินทรีย์เราก็จะแยกเป็นเศษอาหาร เศษผัก เศษผลไม้ แล้วก็จากของคนสวนก็จะมีของ พวกใบไม้แห้งนะคะ เมื่อเราคัดแยกขยะเสร็จแล้วอะค่ะ ของที่ได้จากห้องพักก็จะมีของเป็นพวกขยะรีไซเคิลขยะทั่วไปของห้องพักก็เมื่อคัดแยกมาจากต้นทางก็คือจากห้องพักก็จะมี room boy จะเป็นคนคัดแยกทุกวันนะคะ
รีสอร์ทแห่งนี้ค่ะยังมีการติดตั้งและใช้ไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์ช่วยลดการใช้แหล่งพลังงานที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและลดค่าไฟได้เฉลี่ยวันละ 2,500 ถึง 3,000 บาทจนได้รับรางวัลจากกรมส่งเสริมคุณภาพและสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วย
ซึ่งโซลาร์เซลล์ทั้งหมดอยู่ที่ 148 กิโลวัตต์อาวครับ ถ้าในเฉลี่ยต่อวันจะทำได้max สุดอยู่ที่ 808 กิโลวัตต์อาว สามารถประหยัดพลังงาน ประหยัดค่าใช้จ่ายไปวันละ 2,500 บาทครับ ถือว่าตอบโจทย์มาก โจทย์ตัวนี้มันไม่ตอบโจทย์กับทางพนักงาน แต่ตอบโจทย์ให้กับ นักท่องเที่ยวที่มาพำนักกับเรา โดยเฉพาะชาวสแกนดิเนเวียน ชาวยุโรป และชาวอื่น ๆ ที่เขาเน้นเรื่องสิ่งแวดล้อม เขาให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมมากครับ
แหล่งท่องเที่ยวอ่าวนางถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของกระบี่และภาคใต้ค่ะการให้ความสำคัญของผู้บริหารโรงแรมกับการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนอกจากจะเป็นมิตรกับธรรมชาติมากขึ้นแล้วผู้ประกอบการมองว่าได้รับการตอบรับที่ดีจากนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วก็กลายเป็นจุดขายใหม่อีกด้วยค่ะ